ยัง
ยัง
พี่ดาวไปไหน
ห้องนี้มันขาวออกซิเจนวะ
ครับ
ไปปลุกสาวๆหน่อย
ขาจ้ะ พอเวลาแบงค์เรียกลำยองมันดูเหมือนลำยองเลย
มันอ่านว่าลำยอง
ขออีกทีได้ไหม
ลำยอง
ลำยองนี่คืออะไรครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปธรรมดา
ผลไม้ไง
น้ำมันลำไย
โอ้บิวกิ้นพี่อยากกลับไปนอนเลยมันได้
ไปหามาแล้วว่าบูเดจิเกนมากรอบ
ขออาบก่อนได้ไหม
อ่ะรวมไปเรื่อย
แบงค์มีแฮมมีไส้กรอก
ต้มยำกุ้งใช่ไหม
โอ้
ไปไกล
เดี๋ยวนะต้มยำกุ้งมีแฮมได้ด้วยเหรอวะถึงอย่างเดียวเลย
อะไรครับ
กิมจิ
รามยอน
กิมจิ
ถ้ามีทั้งคู่เราก็
แต่ว่าต้องแบ่งกันว่ะเพราะว่ามันต้องมีคนแบบไปซื้อของอะไรเงี้ย
ซื้อของมา
ซื้อของก็ต้องเดินทางออกจากเกสต์เฮาส์ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ทีมผู้หญิงไปซื้อของแล้วกัน
ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้าก็พวกคุณแบบดูเป็นนักเดินทางไงต้อง
ใช่
เฮ้ยโอ้โหคุณนี่งานการไม่ทำเลยนะ
ครับตามนั้นครับผม
อีกอย่างหนึงคือถ้าให้ผู้ชายไปซื้อของก็เลือกของไม่ถูกถูกป่ะ
ใช่
ก็ได้
ดีป่ะ
ส่วนพวกเราเนี่ยทีม
ซึ่งมูลเกสต์เฮาส์เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เราจะทำกิจกรรมในวันนี้